ค่ะ โดยที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพิจิตรนะคะ เดินหน้าแก้ไขหนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ สำนักงานบังคับคดีจังหวัดพิจิตรจัดโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยเหลือหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา และหนี้ครัวเรือนประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีนายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดพิษณุโลก และผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดพิจิตร ส่วนราชการเอกชนและประชาชนเข้าร่วมด้วย ณ ห้องประชุมจินดารัตน์ โรงแรมมีพรสวรรค์แกรนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ท โดยภายในงานได้จัดบริการให้คำปรึกษาทางกฎหมาย เกี่ยวกับการบังคับคดี และแจกเอกสารประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
ต่อเนื่องกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยจังหวัดอุตรดิตถ์ยุติธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม โดยความร่วมมือ หก เครือข่ายสถาบันการเงิน มีลูกหนี้มาลงทะเบียนในการแก้หนี้เกือบ หกพัน คนเลยค่ะคุณผู้ชม โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ หน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์หน่วยงานภาครัฐ สถาบันการเงิน ภาคเอกชน เข้าร่วมงานจำนวน สิบหก แห่ง ผลการไกล่เกลี่ยมีเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยทั้งก่อนฟ้อง และหลังฟ้องศาล ยกเป็นลูกหนี้ก่อนฟ้องจำนวน สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ราย และลูกหนี้หลังศาลมีคำพิพากษาจำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย รวมทุนทรัพย์จำนวนกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ